คุณต้องสร้างความประทับใจในช่วงที่สมองจดจำถ้าวันนี้คุณอยากให้ใครเนี่ยกลับมาอินกับเรามาอีกครั้งครับความรักมันมีสาม stage ครับคือยังไม่อินกำลังอินและเริ่มไม่อินคุณอยู่ใน stage ของการที่เขาเริ่มไม่อินกับคุณแล้วครับเพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าคนจะกลับมาอินเพราะความประทับใจเพราะงั้นเนี่ยการที่จะทำให้คนประทับใจไม่ใช่การซื้อข้าวของทรัพย์สินสริงคารต่างๆปรนนิบัติพัดวีต่างๆแล้วเพื่อให้เขารักนะครับและคิดว่าเขาจะประทับใจไม่ใช่ครับจำไว้นะครับสมองมนุษย์จำได้แค่สามอย่างสมองจะจำได้แค่ตอนต้นตอนพีคและอันที่สามคือตอนจบสมองจะจำได้แค่สามช่วงเวลานี้เท่านั้นครับถ้าคุณเดินเข้าไปในโรงหนังกาแฟแล้วนั่งดูหนังด้วยกันทั้งเรื่องและเดินออกมาเนี่ยคุณลองถามเขาดูสิครับว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเล่ามาเป็นฉากๆเลยได้ไหมเขาจะจำไม่ได้ครับสมองมนุษย์จะจำได้แค่สามอย่างครับคือตอนต้นเอ้ยเริ่มเรื่องยังไงพระเอกยากจนยังไงไอตอนพีคพีคยังไงมันตลกตรงไหนนะครับและตอนจบเนี่ยมัน happy ending ไหมพระเอกตายนางเอกตายสมองจำได้แค่สามส่วนความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ที่เขาไม่ประทับใจคืออะไรครับตอนต้นประทับใจคือตอนเริ่มคบกันตอนพีคคือเราเริ่มที่จะทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเริ่มมีพ่อแง่แม่งอนต่างๆพวกนี้ครับแล้วมันทำให้คนอึดอัดครับตอนจบคืออะไรครับคือการผลักไสไล่ส่งการประชดประชันนะครับเสียดสีเหยียดย้ำเหยียดหยันกันต่างๆมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องพังลงครับเพราะอะไรครับเพราะเราไม่เข้าใจไอ้สามช่วงของสมองนี้ครับมันจะมีสามประโยคที่ก่อนจะจากกันเนี่ยควรปิดท้ายให้รู้สึกพิเศษไม่ว่าจะเป็นการเจอตัวหรือก่อนที่จะแยกจากกันควรปิดท้ายให้เขารู้สึกพิเศษให้ได้มากที่สุดอ่ะสามประโยคครับเช่นก่อนที่จะจบบทสนทนาประโยคที่หนึ่งการการบอกว่าไปก่อนนะนะครับอ๋อนะครับชอบคำหนึ่งนะที่คุณพูดวันนี้นะครับแล้วตามด้วยประโยคจุดๆอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอีโก้เฮ้ยฉันเป็นคนที่สำคัญนะครับพูดอะไรแล้วคนประทับใจในคำคำหนึ่งเพราะอะไรครับสิ่งที่มนุษย์โหยหามากที่สุดในโลกใบนี้ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ไม่ใช่รถหรูแต่สิ่งที่สมองมนุษย์โหยหามากที่สุดคือการได้รับการยอมรับสองครับเช่นบอกว่าไปก่อนนะนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้คุณดูเท่มากแล้วก็ตัดจบเลยนะครับตัดจบเลยทิ้งประโยคนี้เอาไว้ครับเพราะสิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีอัตตาขึ้นมาอีกครั้งนะครับเริ่มมีอีโก้ขึ้นมาอีกครั้งและรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสำคัญอีกครั้ง สามครับนะเช่นการบอกว่าแล้วเจอกันนะนะครับอ๋อเกือบลืมนะครับเกือบลืมบอกไปเลยว่าวันนี้คุณดูมีเสน่ห์มาก ถ้าคุณทิ้งท้ายประโยคแบบนี้จะทำให้คนรู้สึกดีมากขึ้นแล้วอดีตวันวานที่เขารู้สึกแย่ๆกับคุณมันจะค่อยๆจางลง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะสิบท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ at Love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะสิบท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย